สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของแม่หมอ Toeyly นะคะ กับคลิปแบบ Random วันนี้นะหัวข้อที่เราจะเล่นกันในวันนี้นะคะ ก็คือ ข้อความที่เขาคนนั้นอยากจะบอกเราตอนนี้คืออะไรมาไปดูกันเลย แม่หมอขอ3ใบค่ะ ใครคนนั้นนะคะที่คุณนึกถึงนะ ข้อความที่เขาอยากบอกคุณนะคะเอาตอนนี้เวลานี้เลยคืออะไร ขอ3ใบค่ะ ใบแรกนะคะ3ไม้ อยู่ห่างไกลกันหรือเปล่า9เหรียญนะคะ และสุดท้ายและ Empress นะคะ ใต้สำรับเป็นอะไร ใต้สำรับเป็น1เหรียญนะคะ อยู่ห่างไกลกันแม่หมอว่าคุณและเขาจะต้องอยู่ไกลกันแน่ๆเลย สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณผ่านบอกมาถึงคุณตอนนี้นะคะ ก็คือเขานะคะคิดถึงคุณอยากพบอยากเจอจ้า เขารู้ว่าคุณอยู่ทางนั้นนะคุณจะต้องมีความสุขแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนกับว่าถ้าคุณมีความสุขเขาก็สุขใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมถ้าเธอมีความสุขเธอสบายดีฉันก็ดีใจด้วยฉันก็มีความสุขไปด้วยขอแค่เธออยู่ดีมีสุขอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นพอจะประมาณเนี้ยก็แบบแล้วก็คิดถึงอยากเจอนะอยากเจอมากเลยคิดถึงอาจจะบางคนไม่ได้เจอกันนานแล้วอะไรแบบนี้เราก็มีการอยากเจอขอก็ประมาณว่าขอแค่คุณมีความสุข มีความสุขดีแค่นี้เขาก็พอใจและความสุขของคุณก็เหมือนความสุขของเขาอะไรแบบนี้ค่ะแล้วเนี่ยก็คือสิ่งที่เขานะคะอยากจะบอกคุณนั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะก็เป็นข้อความสั้นๆเนาะแต่ได้ใจความนะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะชมคลิปแล้วพลังงานไม่ตรงหรือไม่มั่นใจว่าเป็นเรื่องราวของเราอยากถามอะไรเพิ่มเติมนะคะก็ทักมาดูดวงส่วนตัวได้นะคะตามช่องทางที่ขึ้นไว้ให้นะอยากลงเรียนไพ่ยิปซีอยากใช้บริการคุยแก้เหงานะจ๊ะก็ทักมาได้เช่นกันค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ